ปลาช่อนปลาช่อนโอ้ยโอ้ยยังไปของอีกเนาะ อันนี้โอ้ย ตกแล้ว ใส่สวยๆครับผม ปลากระติดเบ็ดดีพี่น้องเอ้ย ฝนกระติดตก นี่ตัวที่3แล้วครับเสียเบ็ดมาพระท่านถึงคน20หลังนี่ก็ติดครับพี่น้องก็ติดดีแท้ ย่างเลาะกลับซื้อๆได้ครับนี่ เสียอย่างเดียว จิ้งหรีดมันตายหลายครับโอ้ใส่สวยๆครับ โอ้ย นี่ละนี่ละใส่นี่ละ ใส่งามๆ ใส่งามๆครับ น้องสุบ้านนาสวัสดีครับ วันนี้ผมสิพาพี่น้องออกมาใส่เบ็ดหมายไม้ครับผม ตอนนี้มาใส่อยู่ริมห้วยแต่ว่าริมห้วยคนละอันกับคลิปที่แล้วครับพี่น้อง มาได้เป็นเหยื่อจิ้งหรีดมากครับผม จิ้งหรีดก็ได้มาบ่หลายดอกพี่น้องเพราะว่าฟาร์มเขาเจ้าท่านมีตัวใหญ่อยู่ <coughs> ตัวทุ่นมีปีกเขาเจ้าบ่ท่านเพาะแล้วอยู่ครับผมอีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งคนละ กับได้เบ็ดมา50 หลังครับผม ออกมาค่ำแน่ครับเพราะว่า ช่วงบ่ายนี่ฝนตกเนาะ <laughs> บ่รู้คือกันว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือหน้าฝนครับพี่น้องก็เลยได้ออกมาค่ำตอนนี้ 6:15 นแล้วครับผม ไปพี่น้องให้ไปเสียเบ็ดครับผมสิพาพี่น้องไปเสียเบ็ด สิค่ำก่อนครับผม เสียงฝ่าห้องบุบับบุบับครับพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดผมจะเสียบด้านนี่นะครับด้านข้าง ส่วนใหญ่ผมจะเสียบด้านข้างครับ อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง เบ็ดเบอร์15ครับมารูไซโก้ เรือปลาฉลามดำนะครับยี่ห้อเดียวกัน ก็รู้ว่าสิมีปลาหรือเปล่าเด้อพี่น้องเด้อย่านถ้าปลาหน่อยมาสวบปั๊บ มาดูน้ำกันครับผม ใส่เบ็ดไปได้20กว่าหลังครับพี่น้องได้ยินเสียงปลากินน้ำก้นแล้วครับโอ้เสียงฝนก็มาแล้วครับผม ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมบือๆมาแล้ว ปลาช่อนปลาช่อนโอ้ยโอ้ยยังไปของอีกเนาะ อันนี้โอ้ย ตกแล้ว ใส่สวยๆครับผม เสียเบ็ดพระท่านแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยฝนมาแล้ว บุมบ้ามบุมบ้ามมาแล้วครับเดี๋ยวแสดงหาที่หลบกันครับ เสียบยากกัน ไปพี่น้องไปไปเปียกแล้วครับ หลังนี่ก็ติดครับผม แต่ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เดี๋ยว เสียเบ็ดบ่ท่านถึงหอด20หลักพี่น้อง เดี๋ยวให้ฝนช่วงนี้ผ่านไปสักกันครับเดี๋ยวเขาจะมาเสียบไหม มาแล้วมาแล้ว เบ็ดงามกหลาย ปลากระติดเบ็ดดีพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตก นี่ตัวที่3แล้วครับเสียเบ็ดมาพระท่านถึงคน20 สามแต้มสวยๆ อย่าตกเด้อฝนอย่าตกเด้อ โอ้ยหลังนี่ก็ติดครับผม แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ แจมครับแจม ขอเก็บกันครับพี่น้องพุ่นนะร่มบือๆมาแล้ว เหลือเบ็ดซี่หลังครับผมเพราะว่าฟังทางพุ่นเป็นโดนเหยื่อปูเขาครับ ฝนตกครับพี่น้อง ตก3-4 รอบเลย ก็เลยออกมาไต่อันนี้เลยครับไต่เสียบเลย ขี้หลีกระตายหลายครับผมขี้หลีมันถือ น้ำ ไปพี่น้องยามกลับที่นี่ ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มปะไปไปลุยกันครับ หลังข้างหน้ากระติดครับผม ปลาอย่าง โอ้ยทางลงห้วยสั้นครับ ฝั่งมันชันฝั่งมันชัน โอ้เสียงฝ่าครับเสียงฝ่า ตะยานแห้ง สงสัย ฝนสิสร้างฝ่าครับ เก็บกันครับพี่น้อง หลังนี่ก็ติดครับพี่น้องเฮ้ยก็ติดดีแท้ ย่างเลาะกลับซื่อๆได้ครับนี่ เสียอย่างเดียว จิ้งหรีดมันตายหลายครับโอ้ใส่สวยๆครับ โอ้ย นี่ละนี่ละใส่นี่ละ ใส่งามๆ เสียบเยอะครับ เยอะกับยามได้แค่รอบเดียวได้พี่น้อง มันตายน้ำครับเพราะมันตัวอ่อน ไปขอซื้อกระเจ้าสั่นเด่นกระเจ้าสิว่าขายให้แต่นี้ตัวอ่อน รอเบ็ดกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ถือว่าได้พอสมควรอยู่ครับพี่น้องหมานเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวยังพยายามอีกรอบหนึ่งเนาะ โอ้สิดังไฟได้บ่เนาะเนาะ ย่านดังไฟบ่ได้อยู่ครับ เปียก ดังไฟก่อนครับผม ไล่ยุงก่อนครับ ยุงหายแห้งฝนตก 3 ทุ่มแล้วครับผม สิพาพี่น้องออกมายามเบ็ดรอบแรกครับผม หลังจากที่เฮานั่งพักไปก็โดนเติบอยู่ครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับว่าเหยื่อจิ้งหรีดรอบแรกสิได้พอโตบ่ครับพี่น้อง เพราะว่ารอบยามกลับหมานนี่แหละครับพี่น้อง ห้าหกตัวครับผม ไปลุ้นนำกันครับ อย่างนี้ติดครับผม เห็นตาขาวแข็งแรงอยู่ ใส่ในห้วยปลาพวกนี้ติดดีพี่น้อง โอ้ โอ้ย ฟังห้วยกระชั้นแห้ง นี่ นี่ หลังนี้ก็ติดอีกแล้วครับผม ปลาแดงมากมาก หลายครับ ปลาตองครับ ปลาตอง ตองหน่อย นี่พี่น้อง ลาบเนาะ เก็บกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้แหละครับ ปลาตอง ตองหน่อย เสียงขนาดถือเบ็ดครับ สิแม่นบ่ล่ะ ก็ได้ยินเสียงดิ้นอยู่ เดี๋ยวเสียบเหยื่อกันครับพี่น้อง โอ้นี่เจอแล้วครับ ปลาช่อนครับปลาช่อน ติดเลี่ยงหลังเลยครับ อุ้ย อุ้ย หัวสักลงซะ ใส่งามๆครับ เป็นฟังกันครับพี่น้อง ไอ้จ้า ปลาช่อนตัวที่5แล้ว ย่างเมื่อยเลยครับ <laughs> เที่ยวขึ้นเที่ยวลงฟัง เยี่ยกับมดแล้วพี่น้อง ยามรอบนี้รอบเดียวแล้วครับอีกรอบนึงตามมาปัวเลย หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายเหยื่อหมดครับผมเดี๋ยวลองไปเสียบเหยื่อกัน ยางรอกลับขึ้นมาพี่น้องยินเสียงดินปั้วมันนะ อยู่ปะ อุ้ยอยู่ครับอยู่โอ้ ปลาช่อนครับปลาช่อน อู้ใสงามๆครับ ขึ้นข้างบนกันพี่น้อง โอ้ ใส่ที่สวยครับ โอ้ย กำเต็มไม้เต็มมือดีครับ นี่จะต้นก่อน เหยื่อก็หมดแล้วดิพี่น้อง เสียบเหยื่อกันครับ ใกล้จะหมดแล้วเหลือเมื่อกี้ตัว หลังนี้ติดปลาดุกครับผม <laughs> ตาแดงจึงคืงเลย นวบ อุ้ยดึงแล้วครับดึงแล้ว ดึงแล้ว อุ้ยเสือดุกครับเสือดุก จึกจึกจึก อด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  เบ็ด50หลัง ยามเที่ยวเดียวพี่น้องเอ้ยยามรอบยามกลับแล้วก็ยามเที่ยวเดียวได้ปลาเป็น10กว่าตัวเลย เหยื่อหมด เหลืออยู่5-6 ตัว แม่มยางขึ้นคู่พี่น้อง ฟังมันสั้น ครับพี่น้องยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม สิเข้าไปนอนละบานเหยื่อหมดแล้ว <laughs> นี่ทอดเล่าก็มาไต่ปลา ขี้ปลากินอยู่ หวังผมตั้งไฟนี่ล่ะ เจอกันเหมือนเสาแล้วครับพี่น้อง รอบกู้เบ็ดไปละเพราะว่าเหยื่อมันหมดนะ เหยื่อมันตายน้ำโดนฝนก็ตาย ไปเจอกันเหมือนเสาครับผม สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้องสิพาพี่น้องออกมากู้เบ็ดครับที่นี่ หลังจากที่เมื่อคืนเฮายามไปกลับ รอบเดียวครับผม <laughs> ก็ได้อยู่ครับพี่น้องแต่ว่ายามมื้อเช้าเฮามาลุ้นกันว่าเฮาสิถือจักตัวบ่ บ่น่าจะนี่นะเพราะว่าเหยื่อมันหล่อนไว้ครับเหยื่อจิ้งหรีดนี่ต้องมันเสียบ พอดีมันขึ้นเหยื่อมันตายครับก็เลยบ่ได้เสียบรอบสองไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าสิได้พ่อแต้มพ่อโตบ่ครับ กู้เบ็ดมา10 กว่าหลังครับพี่น้อง บ่มีพ่อโต หลังนี้ก็เหยื่อหล่อนเดี๋ยวเก็บเบ็ดกันครับ หลังนี้ เหยื่อหล่อนมัด เดี๋ยวย่างไปเบื้องหลังนี้กันครับ อันนี้ก็เหยื่อหล่อนคือกัน มันสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเหยื่อจิ้งหรีด เดี๋ยวจะย่างมากู้เอา อันนี้ก็เหยื่อหล่อน นี่ก็เหยื่อหล่อนคือกันโอ้ย เหยื่อจิ้งหรีดต้องขยันเสียบครับผม หลังนี้ ขั้นโกงเลยครับพี่น้อง หลังนี้ขั้นโกงขั้นโกงโอ้ ติดบ่ล่ะ อุ้ยลงลงลง ติดครับติดปลาช่อนตายครับ ตายเก่า โอ้ มันจะตกห่วยแล้วครับ นี่รุดพอดี <laughs> เก็บกันครับ หลังนี้ก็เหยื่อหมดครับผม หลังข้างหน้าน้ำกระจายอยู่ครับ โดนปลาหยังครับพี่น้อง ข้างหน้าน้ำกระจาย อุ้ยปลาช่อนครับปลาช่อน อุ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องฟังหวยมันสั้น นี่ แต้มที่สองครับ จะมาค่อยมาเก็บเอาครับ สองแต้มแล้ว ติดเลี่ยงหลังเลยพี่น้องแต่ตัวนี้ตายครับผม ตัวนี้ตาย โอ้ยปลาตอง ตองหน่อยครับ ไม่เก๋า เก็บครับ หลังนี้เงียบครับผม ข้างหน้าน้ำดิ้นครับ น้ำกระจายครับ โดนไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาช่อนครับปลาช่อน อุ้ยหัวสิซักแล้ว ช่อนปลาช่อน นี่เดี๋ยวเก็บครับ สี่แต้มแล้วหมานพี่น้อง ถือว่าหมานครับ หลังนี่เกี่ยวกอหญ้าเลยครับ เดี๋ยวไปเบื้องหลังผุดน้ำกระเพื่อมครับน้ำกระเพื่อมปลาหยัง ไอ้ยะ ปลาช่อน อู้ยะ นี่ น้ำกระเพื่อมน้ำกระเพื่อม ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม เด็กแว้นใช่เด็กแว้น ใส่ในหัวนี่เหลือสองหลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวไปดุนในกันหน้าอีกประมาณ10หลัง10หรือ9หลังนี่แหละผมจำไม่ได้ สองหลังสุดท้ายเงียบกริบ เงียบคือกันครับผมเดี๋ยวขอเก็บเบ็ดกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานร่วมครับผม โอ้ เกือบเครื่องกระช่างอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพอละ ได้ปลา10กว่าตัวอยู่ครับเนี่ยมาเช้าก็ได้5-6ตัวมาขึ้นก็ได้10ตัว ปลาโตข้องามๆนี่พี่น้องว่าได้ถึงกับรุ่นใหญ่รุ่นหยัง ถือว่าหมานครับหมานแห้ง ครับเบ็ดหาเจ็บล้างครับเยื่อจิ้งหรีด ผูกเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ทีมงานตัดเลย ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องครับการมาใส่ไม้หวยไม้นี่เพิ่งจะมาใส่นี่แหละครับช่วงนี้ ปกติผมใส่ตะหนาแรก เยื่อจิ้งหรีดครับผมใส่ปลาที่นี่มันเกือบ2 โลก็กลัวอยู่ปลาที่โตครับพี่น้อง เบ็ดหาที่หลัง เดี๋ยวมาแรงแต่นี่เยื่อวัดมาใส่ทางข้างครับคนใส่ก่อน คนใส่ก่อนน่าจะไปหาใส่ไม้ไหมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปสักกันครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกริ่งแจ้งเตือนในช่องสุบ้านนานั่นนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ผมนะครับผม <coughs> เพิ่งกันไปยาวๆครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับหมานครับหมานแจมครับแจม